เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นเครื่องนับคนเข้าออกนะครับ ทางเดียวเลยนะครับ ก็เดินเข้ามาจากทางนี้นะครับ แล้วก็เดินออกไปจากทางนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแจ็ค DC 9 โวลต์นะครับ ที่จะแถมให้ไปนะครับ ก็มาเสียบเข้าตรงนี้ นี่ผมเสียบไปแล้วนะครับ พอดีว่าผมถือกล้องมือเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์นะครับ ก็จะมีเสียงสองติ๊ดขึ้นมานะครับ ตอนเปิดเครื่องนะครับ ทีนี้ครับหน้าจอนะครับ บรรทัดบนก็จะเป็นดิจิตอล PP นี่ย่อมาจาก People นะครับ ส่วนเขานี้ที่จริงผมจะเขียนเป็นเคาน์เตอร์นะครับ แต่ว่าด้วยตัวอักษรนะครับจำนวนตัวอักษรของหน้าจอเนี่ยมันจำกัดนะครับ ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นตัวนับคนเข้าแล้วก็คนออกนะครับ คนเข้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดินออกจากฝั่งนี้ไปนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานให้ดูกันเลยนะครับ ลองเข้ามานะครับ คนเข้าก็จะเป็น 1 คนนะครับ ส่วนตัว out เนี่ยก็จะเป็น 0 นะครับ ขึ้นมา ต่อไปนะครับ ผมจะให้คนเข้ามาเองนะครับ สองคนนะครับ สามคนนะครับ ลองช้าๆก็ได้ครับ สี่คนนะครับ ห้าคนนะครับ ลองออกบ้างครับ หนึ่งคนนะครับ ออกอีกครับ สองคน สามคนนะครับ เข้าครับ ออกครับ ตอนมีคนเดินเข้าเดินออกก็จะมีเสียงติ๊ดขึ้นมานะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ